สวัสดีชาว Monster Hero ทุกคนครับ วันนี้ครับจะพาไปจับมอนสเตอร์ระดับ Silver ครับ Silver 3ดาวเลยนะฮะผู้เล่นหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีหรือเปล่า มันมีด้วยเหรอเนี่ย มีครับนี่ฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ Hall of Earth นะฮะ เรามาคลิก ไปที่ Hall of Earth นะฮะมีเสียง Facebook นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตอนอัดนี่ไม่รู้ใครทักมาครับ เรามาเดินมาแล้วก็ออกมาจากเมืองนะฮะ มาเจอ NPC ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ Dream of Monster Star แปลเป็นไทยก็ Dream ความฝัน of Monster ความฝันของ Monster Down นะฮะ แปลอย่างนี้แล้วกันนะฮะ นี่ครับ ตรงกลางนี่คือผมจะสู้ไปแล้วนะฮะ คือจะได้มาแล้วตัวนี้นะครับ มี 3 ตัวให้เลือกนะฮะ แพนด้าผมสู้ไปแล้ว 80% ครับ การสู้แต่ละครั้งเนี่ยก็ จะเพิ่มขึ้นทีละ 20% นะฮะ อันนี้ผมสู้ไปแล้ว 4 รอบก็เป็น 80% ในรอบสุดท้ายครับ มอนสเตอร์ที่ผมสู้เนี่ย ไม่ได้ธรรมดานะ โหดมากฮะ เดี๋ยวดูครับว่ามันโหดแค่ไหนฮะเลเวล100นะฮะ แล้วก็นี่รอบสุดท้ายเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 มี 6 ตัวนะครับ เนี่ยมันเล่นมันมาถึงมันเอาก่อนเลยฮะ ต่อยที 80 เนี่ยฮะ เอาอีกแล้วฮะ 2 ทีแล้วเนี่ยครับ เนี่ย จะไหวไหมเนี่ยครับ 3 ละ พอได้แล้วมั้งครับ พอได้แล้ว พอแล้ว เนี่ยตายไหม ไม่ตายนะ ดูครับ เลือดมันเยอะมากฮะ ผมเกรงว่าผมจะสู้มันไม่ชนะครับ เพราะว่า monster ผมยังเลเวล100ไม่ครบเลยนะฮะ คือเมื่อสักครู่นี้แพ้ฮะ ก็เลยตัดฉากไปนะฮะ ภาพมันไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าอับอายนะฮะ นี่ฮะ ต่อสู้ 80% เท่าเดิมครับ ไม่ชนะมันนะฮะ มันโหดมากครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอัพเลเวล monster ใหม่ก่อน แล้วค่อยมาสู้กับมันใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง monster ที่ได้มาแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็น โคล่าไอซ์ครับ มันเป็น monster ระดับ นี่ฮะ Silver 3 ดาวนะฮะ สุดยอดครับ ผมอยากได้แพนด้าฮะ ถ้าได้มาก็คงเทพเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ฮะ ใครอยากได้ก็ลองสู้กันได้ครับ แต่แนะนำว่าให้มี monster ระดับเลเวล100เยอะๆก่อนถึงจะไปสู้กับมันนะฮะ เพราะมันโหดมากนะฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ